สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับอ่ะวันนี้ผมจะมาทำเมนูนะครับปลาไหลคั่วตะไคร้นะครับผมเราต้อง ลวกปลาไหลก่อนนะครับเพื่อจะล้างเมือกแล้วก็เลือดของเขาออกนะครับเอาใส่เกลือลงไปก่อนครับหนึ่งช้อนนะครับ อันนี้ผมจะทำแค่ที่เดียวนะครับแต่ตัวนี้เอาเผื่อไว้นะครับก็จะลวกไว้หมดเลยนะครับ ครับผมว่าเมนูนี้ไม่ได้มีขายในร้านนะครับแต่พอดีเมนูนี้ เอฟ ซี มาจากทางเขมรนะครับซึ่งเป็น เอฟ ซี ประจำนะครับ ถ้ามาเมืองไทยมาอุบลนะครับเขาจะแวะมาทานอาหารที่ร้านนะครับเขาจะมาทุกเดือนนะครับเพราะว่ามีคนในครอบครัวเขานะครับต้องมารักษาที่จังหวัดอุบล มาตรวจทุกเดือนนะครับ แล้วทีนี้เขาอยากกินปลาไหลครับเพราะว่ามาทีไรจะสั่งปลาไหลนะครับแล้วก็เมนูที่ผมออกอยู่ในร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพราผัดชาผัดเผ็ดต้มเป็ดนะครับ หรือว่าโหยปลาไหลนะครับเขาก็กินมาหมดแล้วนะครับเขาก็เลยขอให้ผมทำ เมนูอะไรก็ได้ที่เป็นปลาไหลนะครับผมก็เลยตัดสินใจทำให้นะครับ ปลาไหลคั่วตะไคร้นะครับวันนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวผมลวกเสร็จก่อนเรามาดูกัน อ่ะ หลังจากเราลวกปลาไหลเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาทำกันเลยนะครับ เอาเครื่องสมุนไพรลงไปผัดก่อนนะครับอยู่ในนี้ก็มีข่าตะไคร้นะครับใบมะกรูดแล้วก็รากผักชีนะครับ หอมแดงด้วยนะครับ เอาลงไปผัดให้หอมก่อนนะครับ เครื่องแกงหอมแล้วนะครับเอาปลาไหลลงเลยครับ เหล้าจีนครับผม เติมน้ำซุปครับ เดี๋ยวเครื่องแกงเราจะติดนะครับจะติดกระทะ จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดนะครับพริกทอดนะครับแล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับเลือกเอาตะไคร้อ่อนๆนะครับ แล้วก็เพิ่มพริกไทยอ่อนลงไปนะครับ เพื่อความเผ็ดร้อนจัดจ้านนะครับ น้ำมันหอยครึ่งช้อนนะครับผงชูรสหนึ่งช้อนชาแล้วก็รสดีหมูนะครับใส่ไปครึ่งช้อนชาครับ น้ำปลาครับผมครึ่งช้อนนะครับ พริกไทยครับตบท้ายครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมเราไปลงจานกันเลยครับ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วครับปลาไหลคั่วตะไคร้หรือว่าปลาไหลผัดตะไคร้นะครับไม่มีในเมนูแต่จัดให้ได้ครับผม อร่อยแน่นอน